เก้าจิรายุเดือดโดนรุ่นพี่แขวะกลางโชว์
กับหลวงพ่อเงินแห่งวัดปาก
เฮ้ย
เอ้า
โอ้ย
อะไรอะ
อะไร
เฮ้ย พี่ นี่มันคิวเวลาผมนะเนี่ย แมงป่องแบนอะ ทำไมให้จ่าลอยขึ้นก่อนนะ
ไม่ใช่จ่าหลอยเฮนรี่
โทสเปกฮะเล็กโทอะไรรองเท้าอะไรนะไม่เคยเจออะ
วงเล็บโทรองเท้าเล็บเปิดครับ
เอางี้ได้ไหมเราศิลปินด้วยกันน่ะเพราะว่าน้องมันก็อายุน้อยกว่าเรา
แล้วไม่เห็นไหว้เลยไม่ยกมือไหว้ด้วย
ไหว้แล้วแต่ว่าพี่ดู VK อยู่ผมเลยแบบว่าโอเคพี่
อุ้ยโดนเลย
มึงไม่กู
วงไหนจะได้ขึ้นก่อนวันอาทิตย์นี้ 3:45 ห้ามพลาดนะครับ
คุณดูอ่ะพี่ดูเลยนี่แมงป่องแบน
แมงป่องแบน 11:30
ดู
แล้วก็9กุ้งกิ้ง
9กุ้งกิ้งกี่โมง
9กุ้งกิ้งเที่ยง 30
คุณดูเวลาด้วยแหกตาดูแหกตาดู
แล้วก็วงปิดท้ายนุ้ยหลุยและทีมงาน PS บ้านหม้อ 5:40 ไอ้เหี้ย โอ้โห 5:40 กูขึ้นหมาหลับไปเลยสัตว์